ดูทุกก่อนน้ำกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับครับพี่น้องมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งช่วงล้ำนะครับ โอ้พี่น้องช่วงล้ำเรายังไม่หนีนะครับ
เป็นบาปคนที่
นอนเบิ่งกับมีครับ หน้าเวที
ไอ้ที่ตัวที่จำให้จำให้จำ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 ฝังไปจำให้ช้ำไม่
ฟ้อนกับฟ้อนไปครับ
ให้นะ ขอบคุณคนที่ซีที่ซีที่ซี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  ที่ให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่
อกหักหลายเทือจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี
ไอ้ขอสัญญาสิบูชาแต่คนที่สี่
ที่ขออยู่กับคนที่สี่ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น ขอบคุณครับ
วังลำอ่ะ
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอนยันซุ่มเจ้านั้นลืมลายเดลานอ่อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมได้แสนปราบปลื้มยังจำได้แม่นบ่คาย โอ้ยบอกอีกเถื่อ เด้อ น้องอายบ่ฮักทิ้งไปทางไหน และขออยู่ในวงการล่องกอมแฟนทุกวันมือ และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากวันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมิตรที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ โอ้ยละนาย
เชิญพระองค์ประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะ ยืนดนๆเป็นห่วง ยันเบาหวานกับความดันขึ้น
เบาหวานผู้ใดน้อ
ของผู้เว้านี่ละ
จากขินคือนำข่าวเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มภายนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนไม่หุงใหญ่มาคอยจับมาจินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิวัตเกียรติ บ่เห็นอย่างคงเบิดแทบบ่เหลือในสีสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมลากับเสียงกองน้องมีความคิดเห็นเป็นประการไหนล่ะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกเมื่อนี้บอกคือเก่าคือหลัง และซ้ำละสายหนากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือประทุมมาน้อย พระธิดาน้อยของเราเพคะ ให้จึงได้ลูกของเราจังสิปลอดภัยเพคะหม่อมฉันเป็นห่วงเพคะพระองค์
เห็นน้องหญิงใจเย็นๆไว้เขาต้องมีทางแก้ ปทุมมาเอ๋ย
เพคะเสด็จพ่อ
อย่ามาพอปีลูกหลานเลย
นี่อันไหนเนาะพระองค์สิตรัสสั่งกับพระธิดาเนาะ
ปทุมมาลูกหลาน จงฟังให้ดี เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮานั้น เกิดวินาศอย่างใหญ่หลวงมีหูใหญ่มาจับกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้วพ่อก็เลยคิดว่าเสี่ยวลูกสาวพ่อเขาไปเป็นเมื่อกองลูกมีความคิดเห็นเป็นประการใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
อันใด
ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นอย่างไรลูกหลาน
ปทุมมาบ่อยากไปเพคะ
ปทุมมาบ่ได้เด้อลูกหลานจงฟังให้ดีเดี๋ยวนี้ชาวเวียงชาววังเขาไก่สิตายกันหมดแล้ว หูมาจากกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้วถ้าลูกเขาไปอยู่ในกอง ข้าเทียบุญมาวาสนาทรงมีคนมาผ่านพอพอลูกก็สิยังมีชีวิตอยู่สิได้สืบบ้านเมืองต่อไปจังใดล่ะลูกหลาน
ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
เสด็จพี่
น้องพี่ โอ้ลูกสาวซอยพี่ลูก
ปทุมมา
เพคะเสด็จแม่
ปทุมมาลูกหลาน ลูกรู้จักบ่ว่า น้ำก็สิเกิดท่วมฟ้า ปลาก็สิกินดาว ประชาชนบ้านเมือง ก็จะล่มตายและแน่นา ถ้าหากว่าเจ้าบ่ซอยพ่อซอยแม่ ก็เห็นแก่ประชานาราเถอะนะลูกหลานเนาะ พ่อกับแม่ขอลูก ให้ลูกเข้าไปอยู่ในกองเถอะนะลูกหลาน เจ้าจะทำเพื่อประชานาราได้บ่ลูกหลาน
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ปทุมมากับบ่ขาดพระทัยเพคะ
ดีมากลูกหลานเสด็จพี่
อะไรลูก
ลูกยอมทำตามแล้วไหมคะ
ดีลูกหลานฉันเลยเสนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
ให้พวกเจ้าภาพมาเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวขาเรียบร้อยเพื่อเขาไปเซ็นให้กับเข้าใจบ่
โอ้ โอ้
เอาเอายังไงเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยตกป้อง
อะไร เอาพี่หลอกไล่ดิ
โอ้ยพระเจ้าค่ะ
ว่ามันพี่หลอกไล่
ตอนนี้ทหารหนาดานถึงกูยังจับกินมันแล้วพระองค์หากขืนสักษาเขาตายคนแท้แล้วพระองค์
อ้าว
เสด็จพี่
อะไร
รีบไปเถอะไหมคะเดี๋ยวว่าท่านการเลยไหมคะ
เสนามาทั้งหลาย
พระเจ้าค่ะ
ไปเตรียมการลูกสาวเขาเขาไปเป็นนักกองเดี๋ยวนี้เลย
พระธิดา
และสนมเสนามาที่เหลือที่นี่เฝ้ารีบให้กันเดี๋ยวนี้
ลงไป ผมจะจะพาพระธิดาไปลงไพ่
อารมณ์
ซุ่มนี้เตรียมตัวตาย โอ้ น่ากลัวซะเหลือเกินหุ่งเนี่ย ฝากไปด้วยความหักความเมตตาอีกหนึ่งศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษฝากเป็นความหักความแพงเด้อ อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่าพอหูดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีหลายผู้หญิงจนจนแถมเป็นคนผู้ให้หรือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบ่ และคบหลายคนกะดอ พอแล้วบ่นอหัวใจ คนมาเขตมีหลายหลาย เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ ยกยอดก่อนใจกันในรอบนี้กันแล้วกันจ้า บอกกล้าคือต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนหมอ ขาดขาดขาดเรื่องของเธออาจที่เกินสองสามสี่ห้ากันกับทางน้องนี่นะที่ใจหาก็มีแฟนเพิ่นแต่แท้จะบอสอบอจะบอน้ำฮอนเหลือเกินวันนี้เฮาแม่นแฟนเพิ่นสิเอิญได้แค่ คน คุย สุยลุยสุยสุยสุยและนางสุยสุยสุยพอดบ่สุยเป็นแค่อะไรบอกย้ำได้จะส่งให้เลิฟยูบ่มีไผอยู่แต่หูว่ามีเฮาเป็นลูกกาก็บอกให้ก็กลับลาหูอยู่ลาวน้องหามีหน่อยใจสู้ไปสละน้อน้องเฮาละมวนน้องคำนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ สาวในตะกาหัวใจอายหลายคักน้อง ให้คือนางเอกหาแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่หักสมบ่คือละก็บอกกันแน่นอเพื่อเหตุใด ยนทาง โซให้กันโซโซละนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าเข้าฝันน้องหัวใจสู่สู้หัวใจสู้บอกกันแน่อย่างหูแล้วคุณอยู่บ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวตั้งแต่หากันพ่อเขาบอกเป็นต่อจนผู้ใดมาเกี่ยวน้องรู้ไหมอายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบ่แม่ คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างถ้าน้องมีหวังถ้าน้องยังบ่แม่นบอกเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนบอกเป็นแฟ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 นเบาเป็นแฟนและอายบอกเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องใช่ไหมถ้าอายสิไหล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 บอกไปบอกไปมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอกนางจองเออ
วันจะเคลื่อนเลื่อนผ่านพันไปครึ่งปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที จำเพียงนี้สะกิดเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำโจทย์มองว่าแต่เขา ดีเขาจะไป เมื่อสองปีไม่หมดสักทีรอยเปื้อนที่กาย สาวแดนไกลแดนไกลแดนไกลน้อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยขึ้นกว่าเขาแนวหักเขาก็ยังบ่ทันหนีสาวอื่นมีแพ้ใจมันยังหักให้คนที่ใดถามหัวใจขาดบ่ลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีขึ้นบ่หาคำตอบเขาบอกว่าทันได้หักไป อยากพักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้ากลางน้ำสักสามวันหาผู้ใจที่ช้ำเลือดช้ำนองล้างที่แพ้ทุกวันเก็บใจไว้นั้น ขอนอนหลับติดกันสักสิบวันเลิกจากกันนอนฝันคงจะได้สบายเรื่องที่มือเปื้อนที่หน้าพ่อล้างได้แนวมันเปื้อนที่ใจตีมันเป็นตาลายลืมไปแน่ที่ทอดแต่เรื่องวุ่นวายโลกจะมีไว้ตายเป็นตายก็เหมือนไป ไปใส่ที่ได้เขียนโอไปไปใส่ที่ได้เขียนโอไปเป็นว่าไม่เขาขาดเป็นทางในคนไม่รู้ว่าเป็นตาหากก็ลืมคนพูดแต่ว่าถ้าเขาพอยังล้นบอกพันหลังใจลายตั้งแต่เด็กแต่น้องให้นายเจ็บยังทำล หัวใจ น้อง
พี่น้องบ้านหัวหน้าอยู่ใส่ขอเสียงแน่จ้า เพลงนี้มอบพิเศษผู้ว่าเทศบาลตำบลหนองคำเด้อค่ะเด้อ การแจกเบอร์โทรฝากไปจองข้าวไปแล้วยังจะที่มาว่า เอาไปบอก นอกจากเรื่องงานเพื่อนสนิทแต่ญาติชิดไกลผู้สาวที่หูเบอร์อายมีน้องคนเดียวเท่านั้น นั่นมันสั่นตรงว่าตัวสำคัญต่อเพื่อนต้องโต๊ะกันเดินต้องต้องโทรแลกเบอร์โทรกัน บ้านหูบ่เพียงเพื่อนน้อยเพื่อนไทยวังคนหูบ่บางบ่ปางเมื่อเดิมเก่า ลูกตัวมาก่อนน้ำกันนะพี่น้องนะ โอ้ยเด้สมัยจังมันจังมาดูความจริงแล้วมันย้อนหลังนี้พันใจที่ที่เอาเบอร์อากาศนั่งก็อยู่เขายังไปรอความรอไปโชว์ยังไปรอความรอไปโชว์แล้วก็โทรก็เจ้าไปก่อนสาวน้อยสาวพรสวรรค์ก็มีเบอร์ สาวอนามัยสาวตาละสามหัวผู้นั้นเขากันเป็นเพื่อนสนิทกันยังมาโอนโทรกันผู้สาวเรานั้นโทรทำกันเบอร์อะไรเธอ ความหลงเสือก็กลายเป็นแนวคือกัน ได้เบอร์มากันแต่โทรหาติดยากก็เธอ คนหาน้ำน้ำสิได้เมาน้ำพี่น้องจากเทือสาวอื่นคุยเผื่อแล้วก็เลยลาย โอ้ยเด็ดนายพูดถึงยามแล้วไปเบิดตัวสาวไปเราจะก่อนเล่นละครก็ไปแล้วอาจจะไปเลยบอกใจบ่ลองไปต่อเท่านี้ใจบ่ลองไปต่อเท่านี้แต่บ่ไปน้องติดก็สิบ่โห เบอร์โทรเจ้าอยู่ชอบอยู่กับสาวงามงามก็ต้องถามว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้ ขนาดเพชรน้องบอกก็ยังไหลมีเบอร์ หลักฐานมาใจอย่าได้ตัวให้เดี๋ยวก็ โอ้ยเด็กน้อยหลายกระโดดอยากที่ขอทองขึ้นว่าพี่ตั้งที่ถือของยังบ่ได้ไปทำทีไปตาไปมือหน้ายังไม่บ่มีไผไปมือหน้ายังไม่บ่มีไผยังไปสิ่งใดใจจังสิบ่ละเบอร์อายจังสิบ่ ละเบอร์อาย ขอบคุณกำลังใจพี่น้องบ้านเลยค่ะ
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี้ครับ